เดิมจัดเต็มกว่าเดิมด้วยเพลงอะไรเราไปดูกันนะครับ
เอาละเมื่อกี้นี้เห็นเขาโอ้โหหลากหลายกันไปแล้วคุณเอาอะไรมาสู้เขา
วันนี้ก็ feel คิดถึงบ้านค่ะมาอยู่กรุงเทพนานก็อยากจะเอาเพลงที่อยู่อาศัยอะค่ะมา present ให้ทุกคนได้ฟัง
ที่อยู่อาศัยคุณที่ไหน
เพลงที่อยู่อาศัยคือ
สุสุสุพีบุรันค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
สุพีบุรัน
สุพรรณบุรี โอ
สุพรรณเลยเหรอลูก
้
ใช่ค่ะ
เอาเรื่องราวของสุพรรณมาเผยแพร่
ใช่ค่ะ
ในบทเพลงที่มีชื่อว่า
คิดถึงบ้านเกิดค่ะ
อ่ะมาดูกัน
ขอเสียงคนคิดถึงบ้านเกิดหน่อยได้ไหม สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปี้ยนนี้เป็นที่สักการะบูชา ทุกคนทั่วหน้าต่างเข้าไปไปจระเข้สามพันว่าไงวัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่นนะที่อะที่อะที่อะหลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที หาช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หาหลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
จบไปยังจะได้เข้าไป
อยากให้จบไหมล่ะคะ
เฮ้ยจบไปยัง
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดัง
แล้ว entertain แบบทั้งตัวจริงๆสุดตัวเขาเรียกเล่นสุดตัวพ่อครับดูแล้วเป็นไงครับ
ยังไงคะ
เออแสดงออกได้ดีแต่เสียงวันนี้หนูมาแผ่วๆไปหน่อยนะเกิดจากการดิ้นมากเกินไปหรือเปล่า ไกตอนมันขึ้นมาเห็นมันหกกระเบนตีลังกาก็เหนื่อยแทนมันแล้ว
กระแทกแรงไปนิด
แต่ยังไงก็เสียงก็ยังมีพลังนะลูกนะอ้าวโดยรวมขอให้
โชคดี
ติดเรื่องเสียงต่ำก็เลยร้องไม่เต็มที่ แล้วก็พอลองร้องไปก็มีเพี้ยนนิดหน่อยถือเอาใจช่วยแล้วกันขอให้โชคดีเนาะขอบคุณค่ะ
ตอนต้นเพลงมันระบมนิดหน่อยครับผม
เต้นไม่เกรงใจกางเกงหม้อห้อมเลย ที่สุดมากลิปเปอร์นะคะ แล้วก็อยากเห็นลิปเปอร์ในรอบต่อไปด้วย เอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลิปเปอร์นะครับ มันมีความน่ารัก น่าดู น่าชมอ่ะ เอ้ย น่าสนใจว่าจะทำอะไรต่อนะ โอเค ขอให้โชคดีครับ
คือดูไม่ละสายตาไม่กระพริบตาเลยสำหรับการ entertain นะคะ เสียงร้องอาจจะแบบดูต่ำไปนิดนึงที่ความรู้สึกใช่ไหม แต่การ entertain โอเคเลย
เป็นไงคะป๋า ถึงกับตาค้างเลยเหรอคะ
ป๋าชอบไหม
ชอบแบบนี้ครับ เอาละฮะ ลิปเปอร์ครับ มีอะไรจะฝากไปถึงท่านผู้ชมเพื่อนๆ คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็จะติดต่อคุณได้อย่างไร เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับทางรายการนะคะที่ให้เปิดโอกาสให้เพศอย่างลิปเปอร์ คนอย่างลิปเปอร์ได้มาแสดงความสามารถมาโชว์ศักยภาพในเวทีนี้ ซึ่งต้องขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ถ้าอยากได้ลิปเปอร์ไปร้องก็ทำไง
ก็ให้ติดต่อมาทาง Facebook ไพรัชน้อยนิ่มเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ติดต่อได้ทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะ
ลิปเปอร์ก็เป็นคนสนุกและเป็นคนรักสถาบัน
ใช่ คือมาจากสถาบันนี้ทุกคนจะรักสถาบันนี้หมดเลยนะ
ใช่ แต่ว่าคู่แข่งเขาสิ น่ากลัวมากไม่ได้อยู่สถาบันเดียวกัน